สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะ จะขอเล่าเรื่องราวของทิดสมปองแล้วก็ทิดไพรวัลย์ค่ะ เขาทั้งสองคนเนี่ยออกมาเปิดหมดเปลือกเลยนะคะ ถึงชีวิตหลังจากการเป็นฆราวาสค่ะ พร้อมกับพูดถึงบทเรียนที่ได้รับแล้วก็เรื่องราวที่ต้องเรียนรู้นะคะ ไม่พอค่ะ พูดถึงเรื่องหัวใจด้วยนะคะ งานนี้ค่ะทิดสมปองแล้วก็ทิดไพรวัลย์เนี่ยก็ยังคงหมั่นสร้างความหัวเราะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสใดๆมา แต่ทั้งคู่เนี่ยก็คอยให้กำลังใจกันและกันอยู่ตลอดค่ะ ทีนี้เขาทั้งสองคนค่ะก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show นะคะ ก็เลยได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตแบบทุกซอกทุกมุมค่ะ เมื่อมีคำถามนะคะถามว่าทิดสมปองแล้วก็ทิดไพรวัลย์เนี่ยกลัวไม่มีที่ยืนไหมหลังจากที่ไม่ได้เป็นพระภิกษุแล้วนะคะเขาก็มีการตอบนะคะว่าไม่เชื่อคำว่าทุกคนจะไม่มีที่ยืน แต่ว่าเรากล้าที่จะยืนตรงไหนบ้างที่มันไม่เหมือนเดิม และจากคำชื่นชมเนี่ยกลายเป็นกระแสตีกลับในแง่ลบวันนั้นแหละคือบทเรียนของทิดไพรวัลย์ค่ะ ที่เคยหลงระเริงไปกับความชื่นชมของคน แต่วันที่เจอกับมรสุมดราม่าต่างๆนานา รุ่นพี่อย่างทิดสมปองนี่แหละค่ะที่อยู่ข้างๆ แล้วก็คอยตักเตือนสอนน้องในสิ่งที่ผิดพลาด รักใครก็แค่เตือนอย่าด่ากันเลย เขาก็พูดประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของทิดไพรวัลย์นะคะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้นะอาจารย์สมปองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าในใจของทิดไพรวัลย์ลึกๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งยังมีความรู้สึกผิดว่าจริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยไม่ไปยุ่งกับพี่เราตอนนั้น ดีไม่ดีตอนนี้เนี่ยพี่เราอาจจะยังเป็นพระมหาสมปองที่สร้างเสียงหัวเราะให้คนอยู่ในผ้าเหลืองอยู่ก็ได้ ถ้าวันนั้นผมไม่ชวนท่านมาไลฟ์ด้วย แล้วผมไลฟ์คนเดียวน่าจะโอเคกว่า ซึ่งทางด้านทิดสมปองค่ะก็มีการบอกนะคะบอกว่าตรงกันข้ามเลยครับ งานนี้ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทิดสมปองเองเนี่ยรอโอกาสนี้มานานมากๆแล้วนะคะแล้วในส่วนของหลังจากการที่สึกมาเป็นฆราวาสเนี่ยเรื่องราวมันเยอะมากๆเลย ทิดสมปองเองบอกนะคะว่าก็คืออยากให้ขำอยากให้ตลกแต่ถ้ามันผิดพลาดพลั้งไปผมขอโทษแล้วกัน อย่างลูกเพจเนี่ยไม่อยากให้ยุ่งเรื่องการเมืองผมก็ไม่ไป แต่ถ้าถามว่ามีความกลัวไหมว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ยเราจะไม่เหลือที่ยืนหลังจากที่ไม่ได้เป็นพระแล้วนะคะ ในส่วนของทิดไพรวัลย์เองเนี่ยบอกว่าผมไม่เชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะไม่มีที่ยืนเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยกล้าที่จะยืนตรงไหนที่มันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ถ้าคุณคิดว่าจะต้องอยู่ในวงการแล้ววันหนึ่งกระแสของคุณมันหมดไปแล้ว แล้วคุณคิดว่าคุณไม่มีที่ยืนอีกแล้ว คุณกลับบ้านสิ กลับบ้านก็มีที่ยืน บ้านก็มีที่ยืน คนเกลียดเราเยอะแล้ว ให้เขาด่าเราทีละคน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าถามว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้นะคะ ทางด้านของทิดไพรวัลย์เองบอกนะคะว่าให้มันเป็นบทเรียนว่าในวันที่เราดีแล้วมีแต่เสียงคนชื่นชม เราพิสูจน์อะไรไม่ได้ ว่าคนที่ชื่นชมเราเนี่ยเขารักเราจริงหรือเปล่า แต่ในวันที่กระแสความชื่นชมมันลดน้อยลงเนี่ยเสียงบ่นเสียงด่ามันก็เริ่มมากขึ้น วันนั้นแหละมันจะเป็นวันของจริงที่บอกเราว่า โดยที่สุดแล้วคนอื่นเขาจะมองเรายังไง ซึ่งผมได้บทเรียนอันนี้ถ้าผมไม่เจอกระแสนี้ผมก็ยังคงหลงระเริงอีกเยอะเหนื่อยเวลาบางทีที่เวลาเราทำงานเสร็จปุ๊บไม่อยากจะพบเจอใครเลยอยากอยู่คนเดียวในส่วนของที่สมปองเองนะคะก็บอกว่าผมว่าถ้าคนเราเนี่ยจริงๆแล้วคนเราเองจะต้องมีพื้นฐานหวังดีต่อกันเตือนเถอะบอกเถอะคือผมหวังดีกับน้องจริงๆพอดีมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาพอมีเรื่องผมก็แค่พิมพ์ไปหาน้องบอกว่ารักน้องนะก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะทีนี้ค่ะถ้าถามว่าในส่วนของฆราวาสเนี่ยคือการที่ต้องมีคู่ชีวิตมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างหนึ่งนะคะเขามองแบบนี้ทิดไพรวัลย์เองบอกว่าผมเนี่ยต้องการเพื่อนหรือว่าใครสักคนที่ผมรู้สึกว่าผมอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมีความสุขผมสนุกก็เท่านั้นเองในส่วนของทิดสมปองนะคะเขาบอกว่าส่วนตัวทิดเองเนี่ยมองว่าผมชอบผู้หญิงทุกคนเพราะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อสวยงามนี่ถ้าไม่ได้บวชก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มากคนนึงเลยก็ว่าได้ไหมอันนี้ในส่วนของทิดสมปองนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเจ้าชู้แต่ผมไม่กล้าจีบผม43แล้วนะอีก2ปีเนี่ยผม45แล้วผมต้องไปเรียนรู้เรื่องบนเตียงตอน45คุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะที่ได้ออกมาเล่าให้ฟังค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากรู้อยากดูต่อนะคะก็สามารถไปฟังเรื่องราวของทิดสมปองแล้วก็ทิดไพรวัลย์แบบหมดเปลือกแบบ Exclusive ได้ค่ะในรายการ Club Friday Show นะคะก็คือวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะเวลา 16:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม